สวัสดีครับสงครามยูเครนนี่เข้าสู่วันที่หนึ่งร้อยหกสิบหกสถานการณ์ก็ยังทรงตัวหลังจากที่เมื่อวานนี้นะครับมีข่าวเกาหลีเหนือจะส่งทหารไปช่วยรัสเซียรบ หนึ่งแสน นายแต่ก็ยังเป็นข่าวอยู่ยังไม่มีความคืบหน้าในขณะเดียวกันทางสหรัฐอเมริกาก็ได้ส่งอาวุธให้กับยูเครนนี่มากขึ้นรัสเซียนี่ใช้ทหารรับจ้างเป็นแนวหน้าในการบุกดอนบาสแต่ก็ยังไม่สามารถยึดดอนบาสได้ทั้งหมดในตอนนี้ก็ยังดันๆกันอยู่นะครับอาวุธที่สหรัฐอเมริกาส่งให้กับยูเครนเนี่ยอันนี้ก็มีรายงานว่าถูกนำไปขายในตลาดมืดนี่จำนวนมากความเสี่ยงนี้เป็นที่รู้กันแล้วก็หาวิธีป้องกันโดยการจดทะเบียนสามารถตรวจสอบย้อนหลังได้นะครับแม้ว่าจะมีรายงานว่าอาวุธเนี่ยรั่วไหลออกนอกยูเครนแต่ก็ยังไม่แน่ชัดว่าเป็นความจริงมากน้อยเพียงใดสหรัฐอเมริกาก็ยังยืนยันที่จะสนับสนุนอาวุธให้กับยูเครนนี่ต่อไปนะครับ เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับสหรัฐอเมริกานี่อนุมัติเงินช่วยเหลือให้กับยูเครนอีก หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ก็ประมาณ สามหมื่นหกพัน ล้านบาทธนาคารโลกช่วยเหลืออีก สี่พันห้าร้อย ล้านดอลลาร์ก็ประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่นสองพัน ล้านบาทสหรัฐอเมริกาก็จะส่งอาวุธล็อตใหม่ให้นะครับอันนี้เป็นรอบที่สิบแปดตั้งแต่สงครามนี้เริ่มขึ้นก็จะมี เอ็ม หนึ่งสี่สอง ไฮมาสปืนครกกระสุนปืนใหญ่ขีปนาวุธชาปลินและก็อื่นๆอีกมากมาย งบดังกล่าวนะครับก็จะมาจากสภาคองเกรสนี่อนุมัติเอาไว้ สี่หมื่น ล้านดอลลาร์ก็ประมาณ หนึ่งล้านสี่แสนสี่หมื่น ล้านบาทก็ทยอยเอามาใช้การส่งอาวุธของสหรัฐอเมริกาทำให้รัสเซียนี้ไม่พอใจพร้อมกับบอกว่าเป็นการเติมเชื้อไฟนะครับทำให้สงครามนี้มันไม่จบทำให้เกิดความยากของรัสเซียในการบุกรุกในการเข้ายึดยูเครนมันก็ใช่นั่นแหละครับแต่ถ้ามองอีกมุมแล้วเนี่ยสหรัฐอเมริกาก็มีสัญญาช่วยเหลือยูเครนอยู่ก็ต้องช่วยเพื่อปกป้องบ้านเมืองจากการลุกรานหนึ่งร้อยหกสิบหกวันกับสงครามยูเครนก็คงชัดเจนว่ามันเกิดอะไรขึ้นความจริงมันก็คือความจริงนะครับและหนึ่งร้อยหกสิบหกวันคือความจริงที่โหดร้ายของสงครามที่รัสเซียนี่เป็นผู้บุกรุก รัสเซียกล้าบุกยูเครนเพราะว่ายูเครนเนี่ยไม่ได้เป็นสมาชิกของ NATO แต่ว่าสหรัฐอเมริกาอังกฤษและรัสเซียมีสนธิสัญญาปกป้องยูเครนนี้ร่วมกันแต่ว่ารัสเซียลุกรานยูเครนซะเองนะครับสหรัฐอเมริกากับอังกฤษก็จำเป็นต้องทำตามสัญญาด้วยเหตุผลนี้จะมองว่าสหรัฐอเมริกาเข้ามายุ่งไม่ได้รัสเซียเป็นคนสร้างปัญหาในเรื่องนี้อันนี้เราต้องทำความเข้าใจนะครับและยูเครนก็มีสิทธิ์ปกป้องบ้านเมืองของเขาอันนี้เราก็ต้องทำความเข้าใจด้วยไม่มีใครไปทำอะไรหรือว่าไปรังแกรัสเซียทั้งนั้นรัสเซียนี่เป็นคนเริ่ม ตอนนี้รัสเซียมาเน้นทางดอนบาสหลังจากที่ไม่ประสบความสำเร็จในการยึดกรุงเคียฟและรัสเซียต้องเสียค่าใช้จ่ายนี้จำนวนมากนะครับมีทหารรัสเซียเสียชีวิตแล้วก็บาดเจ็บรวมกันราว เจ็ดหมื่น ถึง แปดหมื่น นายทำให้การเคลื่อนที่ของรัสเซียทำได้ช้าลงการสนับสนุนต่างๆเริ่มทำได้ยากขึ้นสายป่านนี้ก็สำคัญนะครับในขณะที่สหรัฐอเมริกาช่วยเหลือยูเครนได้แล้วรัสเซียใครช่วยได้บ้างแน่นอนว่ารัสเซียไม่ได้คิดว่ามันจะยืดเยื้อขนาดนี้ถึงแม้ว่ารัสเซียจะเป็นเบอร์สองของโลกนะครับแต่ว่าความพร้อมกับสงครามยืดเยื้อมีมากน้อยแค่ไหนตอนนี้ก็ยังยันกับยูเครนได้แต่ถ้าเวลาผ่านไปเนี่ยความคล่องตัวในหลายด้านของรัสเซียอาจจะไม่ต่อเนื่องอันนี้ก็เป็นไปได้นะครับ การที่มีข่าวเกาหลีเหนือจะส่งทหารมาช่วย หนึ่งแสนนายเอาจริงก็ไม่ง่ายนะครับมันเกิดขึ้นจากอะไรอันนี้น่าสนใจกว่ามาจากสถานการณ์ของรัสเซียเองหรือไม่ที่ต้องการความช่วยเหลือหรือว่าเกาหลีเนี่ยแค่แสดงความปรารถนาดีอยากช่วยการขออาวุธจากอิหร่านรัสเซียก็มีข่าวนะครับมีแม้กระทั่งขอใช้ดาวเทียมของอิหร่านมันเกิดอะไรขึ้นกับรัสเซียล่ะครับแอดมินคิดว่ามันเริ่มตันมันจบไม่ลงความมั่นใจของรัสเซียคงต้องลดลงบ้างต้องมาแก้ปัญหาหน้างานประคองอาการยังไงก็ต้องยืดเยื้อถึงหน้าหนาวนี่แน่ๆและตอนนั้นมันคงชัดเจนขึ้นนะครับและสายป่านจะเป็นตัวชี้วัดสถานการณ์ ก็เป็นความคืบหน้าของสงครามยูเครนหนึ่งร้อยหกสิบหกวันนะครับนำมาเล่าให้กันฟังในวันนี้ยังไงก็กดติดตามให้แอดมินด้วยนะครับแอดมินมีช่องทางการติดต่อกับ YouTube แล้วก็ Facebook เท่านั้นก็ชื่อ Striker Max นี่แหละครับส่วน TikTok ไม่ใช่ของแอดมินนะครับ